สวัสดี เอฟ ซี อู่ช่างบอยมหาสารคามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถรุ่นดั้มมือเป็นเพลากระบะนะครับ ตัวนี้เป็นคัสซีรางน้ำหน้าสี่นะครับ จะเป็นตัวคัสซีนะครับ ตัวคัสซีบนจะเป็นรางน้ำหน้าสามนะครับ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ จะมีกล่องเครื่องมือมีขาตั้งปรับเกลียวพร้อมไปให้นะครับ ตัวนี้จะเอาส่งลูกค้าอยู่บ้านหนองบัวน้อยนะครับ ตำบลโสกนกเต็นนะครับ อำเภอพลนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระทะขอบ สิบห้า ยางเปอร์เซ็นต์ ยางสวยๆนะครับ ยางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ขนาดความกว้างคันนี้ก็อยู่ที่เมตรเจ็ดสิบนะครับ กระบะถึงกระบะก็คือสองเมตรแปดสิบนะครับ สูงที่หนึ่งเมตรนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นด้านนอกสีส้ม เอ้ย ด้านนอกเป็นสีเขียวนะครับ ด้านในเป็นสีส้มนะครับ ส่วนเบอร์โทรทางร้านนะครับ ศูนย์หกสอง นะครับ สามสี่หนึ่ง นะ เจ็ดสี่สี่หนึ่ง นะครับ ถ้าใครจดไม่ทันนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ลองโทรเข้ามาสอบถามดูนะครับ ว่ารถไถลูกค้าเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ เหมาะกับพ่วงรถไถแบบไหนนะครับ ตรงนี้สามารถบรรทุกได้ถึง สามตันห้า ถึง สามตันสอง นะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเปิดได้แบบนี้เลยนะครับ ราวบนนั่นก็ถอดได้นะครับ ราวบนที่เห็นนั่นคือถอดออกได้นะครับ เป็นน็อตยึดนะครับ ส่วนไฟนะครับ ไฟท้ายนี่ผมติดไปเพื่อ เอ่อ ไปส่งลูกค้านะครับ เป็นไฟสนามนะครับ ไม่ใช่เป็นไฟจริงนะครับ ไม่ได้ ถ้าไฟจริงเราไม่ได้ติดแบบนี้นะครับ เราจะติดอยู่ด้านในนะครับ อันนี้เป็นไฟสนามนะครับ ส่วนคิวช่วงนี้ก็จะเต็มหน่อยนะครับ คิวเดือนพฤศจิกายนนี่เต็มหมดแล้วนะครับ คิวช่วงนี้เร่งใส่เกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะลูกค้าที่สั่งจองไว้ก็รอหน่อยนะครับ ผมกำลังเร่งผลิตให้นะครับ ทำกันทุกวันนะครับ ลูกค้า ส่วนอู่เราตั้งอยู่บ้านหนองโนนะครับ ตำบลวังยาวนะครับ อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ อยู่เส้นหลักเลยนะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันบ้านหนองโนนะครับ ใครจะมาก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสีเขียวๆนี่คือเป็นไม้ค้ำนะครับ ไม้ค้ำดำนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอามาใส่กับคูโบต้า แอล สี่เจ็ด นะครับ เราก็เจาะช่องมองหลังให้แบบนี้นะครับ เพื่อเวลาเราจะถอยหลังเราจะมองเห็นนะครับ ใส่กับรถไถพอดีเลยนะครับ ส่วนพ่วงเรานี่มีทั้งหมด สีนี่มีทั้งหมดเจ็ดสีนะครับ มากกว่าเจ็ดสีนะครับ ลูกค้าลองโทรมาสอบถามนะครับ ว่าชอบสีไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ เหมาะกับรถไถรุ่นไหนนะครับ ทางร้านเราให้ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทาง Facebook ทาง YouTube นะครับ ทาง TikTok นะครับ ทางเพจอู่ช่างบอยนะครับ ที่ติดตามรับชมกันเรื่อยมานะครับ ลองโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ว่าชอบชอบพ่วงรุ่นไหนแบบไหนเหมาะกับรถอะไรนะครับ ลองโทรเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ